สับเซต เซต A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A เป็นสมาชิกของ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A เป็นสับเซตของ B ถ้าเป็นรูปภาพก็คือ A เป็นส่วนหนึ่งของเซต B จบตัวอย่างจงพิจารณาว่า A เป็นสับเซตของ B หรือไม่กำหนดให้ A เป็นหนึ่ง B เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง จะเห็นว่าหนึ่งอยู่ในเซต B เพราะฉะนั้น A เป็นสับเซตของ B ตัวอย่างที่สอง ให้เซต A มีสมาชิก สาม สี่ ห้า หก เซต B ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อนี้จะเห็นว่าหกเป็นสมาชิกของ A แต่หกไม่เป็นสมาชิกของ B เพราะฉะนั้น A ไม่เป็นสับเซตของ B เพราะว่าหกไม่เป็นสมาชิกของ B นั่นเอง เครื่องหมายสมาชิกเซตเขียนแบบนี้ เครื่องหมายสับเซตเขียนแบบนี้ ตัวอย่างให้เซต A มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า เซต B มีสมาชิก x เท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนนับ ข้อนี้นักเรียนแทน n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ลงไปในจำนวนนับ จะได้เซต B เขียนแบบแจกแจงคือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จะเห็นว่าเซต A กับเซต B เหมือนกัน เพราะนั้น A เป็นสับเซตของ B Power set หมายถึงเซตของสับเซตทั้งหมด เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ พี เอ อ่านว่า power set ของ A ตัวอย่างเช่นเซต A มีสมาชิก หนึ่ง สอง จงหา power set A ทั้งหมด สูตรในการหา power set ก็คือ สอง ยกกำลัง n เมื่อ n คือจำนวนสมาชิก ข้อนี้ A มีสมาชิก สอง ตัว หนึ่ง คือ หนึ่ง กับ สอง เพราะงั้น สอง ยกกำลัง สอง ก็จะมีสับเซตทั้งหมด สี่ ตัว นักเรียนก็กระจายสับเซตออกมา แล้วใส่ปีกกาครอบ เราก็จะได้ power set ตัวแรกคือเซตว่าง สมาชิก หนึ่ง ตัวคือ หนึ่ง ปีกกา สอง ปีกกา สมาชิก สอง ตัวคือ หนึ่ง กับ สอง ข้อนี้เซต B มีสมาชิก สาม ตัว เพราะฉะนั้น สอง ยกกำลัง สาม ก็มี power set ทั้งหมด แปด ตัว ก็จะมีเซตว่าง สมาชิก หนึ่ง ตัวคือ หนึ่ง ปีกา สอง ปีกา สาม ปีกา สมาชิก สอง ตัวก็จับคู่ก็คือ หนึ่ง ปีกา หนึ่ง สอง ปีกา หนึ่ง สาม ปีกา สอง สาม ปีกา และสมาชิกตัวสุดท้าย สาม ตัวก็คือ หนึ่ง สอง สาม ปีกา